มีวีดีโอสอนด้วยนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นอะไรครูอ้อมาวันนี้ค่ะ ได้นำเอาทักษะสถิติต่างๆนั้นนะคะ มาช่วยคุณแบบนี้เลย อันดับที่ 1 ค่ะครูได้นำเอาในส่วนของวิดีโอคอร์สสอนออนไลน์ การเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองมาบอกคุณนะคะ E-book คู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองค่ะ ไฟล์เสียงคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเอง มีวิทยุเสียง คู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองด้วยนะคะ แล้วสินค้าที่ 6 ค่ะ มี flash drive เสียงภาพ คู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเอง ส่งตรงถึงคุณเลยทันทีนะคะ แล้วทำไมครูเพิ่งมา วันนี้พร้อมแล้วค่ะ มาพร้อมด้วยครูจะบอกว่าชีวิตของคนเรานะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลว ถูกต้องไหมคะ แล้วถ้าที่ผ่านมาล่ะ ครูก็จะบอกอย่างนี้อีกเหมือนกัน ถ้าเราทำวิจัย หรือเราใช้ชีวิตก็ตามแต่ จะแบ่งออกเป็นวิจัย วิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เหมือนกันไหมครูจะบอกเลยค่ะว่าวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษานะคะ